สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคนยุ้ย Channel กันก่อนแล้วกันนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากพลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้ในวันนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องคนยุ้ย Channel ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง วาไรตี้ Channel อีกตามเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดประเด็นสามหนุ่มสามมุมคูณสองนั่นเองนะครับก็ ก็ผมเป็นอ่าเป็นแฟนคลับละครเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับก็อยากจะมาพูดคุยอะไรกันเล็กๆน้อยๆนะฮะกับซิทคอมสามหนุ่มสามมุมนะหลายๆคนน่าจะได้ชมบ้างแล้วนะฮะกับสามหนุ่มสามมุมนะก็วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงตัวอย่างตอนต่อไปนะครับก็ อ่ามาพูดถึงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันก่อนนะครับก็สืบเนื่องเนี่ยพีรพลนะครับได้เจอคนรักเก่าก็คือของขวัญนั่นแหละฮะของขวัญก็คือเป็นแม่ของอูโน่นั่นเองนะครับก็แม่อูโน่เป็นก็คือ อย่างที่ทราบเนาะเราอาจจะเราได้เห็นแล้วว่า ปัดอ่า พี่หมอปฏิภาณน่ะ โกหกว่า อ่า อะไรอ่ะพีรพลโกหกแบบว่า แม่แม่อูโน่เนี่ยไปเป็นหมอ ไปเสียชีวิตที่อิรัก เนี่ยฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยของขวัญเนี่ยเขาเป็นคน ที่ทิ้งทุกอย่างไปหมดเลยนะฮะแม้กระทั่งตัวของอูโน่เองเขาก็ทิ้งไปนะครับ แต่ที่หนักกว่านั้นนะก็คือว่า เอ่อเอ่อ บริษัทที่ผลิตไส้กรอกของซีของคุณพีรพลน่ะ นะฮะก็มีคนบอกว่ามาป่วนน่ะก็คือว่า เกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เอ่อมีคนแกล้งครับมีคนแกล้งนะก็คือตอนนี้เรายังหาตัวการไม่ได้นะครับแต่ตัวอย่างตอนต่อไปเนี่ยอันนี้เราจะมาเดาทางกันเล่นๆนะฮะเดาทางกันเล่นๆนะครับก็คือว่า อ่าของขวัญ อันนี้เราทราบแล้วครับว่าของขวัญเนี่ย คือผู้อยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้นะฮะ เดาไปได้ไหมว่าของขวัญเนี่ยเป็นคนของคุณแพรหรือเปล่า นะเป็นของคุณเอ่อเป็นคนของคุณแพรหรือเปล่าที่คุณแพรเนี่ยสร้างมาป่วน อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับว่าเอ่อเขายังมีมีปัญหามีเรื่องกับกับแพรอยู่นะครับในสามสามมุมนะครับอันนี้นี่ความคิดมโนนะอันนี้เดาเดาไปเรื่อยเลยนะฮะ แล้วทำอย่างนี้ไปทำไมนะ อ่ะเราจะมาดู เฟิร์สนะฮะเฟิร์สอันนี้เฟิร์ส นำแสดงโดยน้องปีโป้นะปีโป้นะครับ ให้เหตุผลว่าตอนนี้ไปเยี่ยมแม่ที่อเมริกานะหลายๆคนว่าเอ๊ะปีโป้หายไปไหนทำไม ไม่มาอยู่ในฉากสามหนุ่มสามมุมเลยนะฮะ ก็สืบเนื่องนะครับที่น้องปีโป้เนี่ย ติดเชื้อโควิดเนาะ เอ่อติดเชื้อโควิดในก่อนที่ ช่วงละครอยู่ถ่ายทำไปนะฮะ แล้วตอนนี้น่าจะอยู่ในระหว่างการกักตัวหรือไม่ก็รักษาตัวอยู่ตอนนั้นนะก็เลยอ่ะละครก็ได้ให้เห็นว่าอ่ะ เออเฟิร์สเนี่ยไปเยี่ยมแม่ที่อเมริกานะฮะ ดูเหมือนว่า ตัวที่แท่งสีแท่งทองเนี่ย จะมีโรคประจำตัวด้วยนะในเรื่องนะ ก็คือว่าเขายังไม่ได้บอก คนทั้งเรื่องเลยว่าตัวเขาเนี่ยเป็นอะไรนะแต่ว่า อันเนี้ยให้เดาผมเดาได้ละน่าจะเป็นโรคหัวใจนะฮะแต่ว่า คนเนี้ยเขาเป็นอะไร มีโรคประจำตัวอะไรอันนี้คือน่าสนใจมาก แต่ประเด็นที่สำคัญที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะฮะก็คือ ของขวัญเนี่ยจะมาป่วน พีรพลทำไมเพื่ออะไร มีความแค้นอะไร นะมีความแค้นอะไรเกี่ยวกับ พีหรือเปล่า แต่ครั้นี้ว่าพีเนี่ยเขาก็ เอ่อจ่ายเงินค่าเลี้ยงดู มาโดยตลอดนะฮะแม้ว่าขวัญเนี่ยจะไม่ได้เลี้ยงอูโน่มาก็ตามนะฮะ แต่เนี่ยคือประเด็นเลยครับว่าแพรเป็นคนส่งเป็นคนส่งขวัญมาหรือเปล่าหรือว่า พีเราเอ่อคุณแพรกับขวัญเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไงนะอันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูไปด้วยกันนะครับกับ สามหนุ่มสามมุมแล้วกันเนาะก็ อ่า วันนี้นะฮะมีโอกาสเราก็จะมา พูดคุยกันนะหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูซิทคอมเรื่องนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ อ่าขึ้นมาทักทายคุยกันได้นะนะครับก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะอ้ออย่าลืมนะวันที่สิบสองสิงหาคมนี้นะฮะเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับเรามี วิดีโอพิเศษสุดพิเศษเลยนะครับก็มาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะฮะก็เป็นวิดีโอเพลงของคุณยุ้ย Channel เนี่ยนะฮะ อ่ะก็ต้องขอคุณคุณยุ้ย Channel ด้วยแล้วกันนะครับที่นำเพลงดีๆความหมายดีๆนะฮะมาให้เรานะครับอ่ะขอคุณด้วยแล้วกันนะฮะก็ สิบสองสิงหานี้นะครับเรามาร่วมพลังบอกรักแม่ไปด้วยกันนะครับก็ อ่าใครมีอะไรความในใจนะครับก็มาส่งข้อความพูดคุยกันในช่องแชทแชท อะไรเนี่ยช่องแชท เฮ้ยเดี๋ยวช่องแชทสดได้เลยนะครับก็ เราจะมา on air กันสดๆด้วยนะก็ อย่าลืมนะครับไปดูกันด้วยนะอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิป ของเรานะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับก็เจอกันใหม่ครับโอกาสหน้าผมจะมีอะไรมาพูดคุยกับผู้ชมอีกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ